มาแล้วค่ะ ข่าวสารสาระสิทธิประโยชน์จากทางภาครัฐสำหรับพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนทุกท่านนะคะ แอดมินก็เอามาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกันนะคะ จะเป็นข่าวอะไรนั้นเราก็ไปรับชมกันเลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ท่านจะได้รับชมรับฟังข่าวสารใหม่ๆต่อไปนะคะ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะคะ
ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม เกษียณ ห้าสิบห้า ปี เช็คสิทธิประโยชน์รับเงินชราภาพ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังข่าวสารกันนะคะ ก็มาพบกับแอดมินในวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้ทางช่องก็จะมาอัปเดตข่าวสารสิทธิประโยชน์เกี่ยวกับประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม นะคะ เมื่อเกษียณอายุครบ ห้าสิบห้า ปีแล้วนะคะ เราก็ไปฟังเนื้อหารายละเอียดกันต่อเลยค่ะ เพจสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานได้เผยแพร่รายละเอียดสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ที่เกษียณอายุครบ ห้าสิบห้า ปี และสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตน ยื่นเรื่องขอรับเงินกรณีชราภาพ รับเงินสะดวกผ่านพร้อมเพย์เลขบัตรประชาชน ผู้ประกันตนชำระเงินสมทบครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน จะได้รับเงินบำนาญชราภาพเป็นรายเดือนตลอดชีวิตนะคะ ผู้ประกันตนที่ชำระเงินสมทบไม่ครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน จะได้รับเป็นเงินบำเหน็จชราภาพ รับเป็นเงินก้อนครั้งเดียวนะคะ ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ที่มีอายุเกิน ห้าสิบห้า ปี ซึ่งยังคงมีนายจ้างที่ยังคงจ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมเพื่อรับสิทธิประโยชน์อย่างต่อเนื่องจนกว่าจะสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตน ดาวน์โหลดแบบคำขอรับผลประโยชน์ทดแทน สปส สองขีดศูนย์หนึ่ง ได้ที่ ดับเบิลยู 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 เอส โอ จี โอ ที เอช นะคะ สรุปก็คือผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ที่ส่งเงินสมทบครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน จะได้รับเงินบำนาญชราภาพเป็นรายเดือนตลอดชีวิตนะคะ ส่วนใครที่ส่งไม่ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน จะได้รับเงินบำเหน็จชราภาพนะคะ ซึ่งก็เป็นเงินก้อนนะคะ คุณผู้ชม ทางช่องก็ขอจบการรายงานข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้ามีความคืบหน้าหรือสิทธิประโยชน์เรื่องอันใดทางช่องก็จะเอามาลงเอามาเล่าให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกันอีกนะคะ แอดมินก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ